โฉนดที่ดินที่เล็กที่สุดในประเทศไทย โฉนดที่ว่านั้นนะครับ มีเนื้อที่เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ตารางวา ออกให้โดยสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาบางเขน ได้รังวัดเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้เป็นเจ้าของก็คือคุณศรีศักดิ์ว่องส่งสาร อดีตรองผู้อำนวยการใหญ่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชน ที่ดินแปลงดังกล่าวนะครับ เป็นที่ชายธง ตั้งอยู่ในซอยวัดไตรรัตนาราม ถนนรามอินทราซอย แปด เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ได้รับมรดกมาจากคุณแม่ถมรัตน์ว่องส่งสาร โดยแบ่งออกมาจากที่ดินเดิม หนึ่งร้อย ตารางวา ที่คุณแม่ได้มอบให้กับพี่สาว ส่วนแปลงจิ๋วมอบให้กับคุณศรีศักดิ์เป็นเจ้าของ โดยได้เก็บไว้เป็นของสะสมที่มีค่าชิ้นหนึ่ง จากนั้นก็ได้สร้างแท่งคอนกรีตเท่ากับขนาดของที่ดินจริง ตามที่สำนักงานที่ดินได้รังวัดไว้ โดยที่ดินที่เล็กที่สุดมีขนาดเพียงแค่ หนึ่งส่วนสิบ ตารางวา หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ตารางวา โดยที่ดินเป็นรูปสามเหลี่ยมชายธง มีความยาว หนึ่งจุดสามหก เมตร และก็มีฐานกว้าง ศูนย์จุดสี่สี่ เมตร คำนวณเนื้อที่ได้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ตารางวา และหากคำนวณออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็จะมีขนาดเท่ากับ หกสิบสามจุดสองสี่ห้า คูณ หกสิบสามจุดสองสี่ห้า เซนติเมตร นั่นเองนะครับ